เราจะมาที่เมนูคำสั่งที่ชื่อว่า Analyze นะครับ เลือก Scale นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า Reliability Analysis ชื่อย่อว่า Rely หาค่า Rely นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ การอันนี้ต้องจำไว้นิดหนึ่งนะครับ การจะหาค่า Reliability นั้น ตัวแปรที่จะนำมาวิเคราะห์ต้องเป็นตัวแปรในระดับสเกลเท่านั้นนะครับ nominal กับ ordinal วิเคราะห์ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเอาตัวแปรนั้นไปใส่คอมมันจะหาให้นะครับ คอมมันทำได้ทุกอย่างไง แต่ผู้วิเคราะห์ต้องเลือกตัวแปรให้เป็นนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ ตัวแปรที่สามารถหาค่า rely ได้นะครับ คือตัวแปรที่เป็นความคิดเห็นที่เป็นระดับคะแนน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ในที่นี้นั้นก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า เอ ที ที หนึ่ง จนถึง เอ ที ที เจ็ด นะครับ ให้เราเลือก เอ ที ที หนึ่ง จนถึง เอ ที ที เจ็ด นะครับ นะครับ เลือกไปกล่องใส่กล่องด้านขวามือนะครับ แต่ในเคสที่เรากำลังจะเรียนกันวันนี้นะครับ เราไม่ได้สนใจที่จะหาค่า Reliability โดยตรงนะครับ ในส่วนของค่า Rely เนี่ย เราจะมาอธิบายกันในส่วนของเมื่อเราเรียนรู้ในการสร้างแบบสอบถามนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราสนใจคือเราต้องการหาค่าเฉลี่ยรวมนะครับ เมื่อคาบที่แล้วเราหาค่าเฉลี่ยในรายข้อ เอ หนึ่ง ถึง เอ เจ็ด นะครับ เรารู้ว่าแต่ละข้อมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ต่อไปนี้เราจะหาค่าเฉลี่ยรวมรายด้าน ตั้งแต่ เอ ที ที หนึ่ง ยัน เอ ที ที เจ็ด นะครับ ว่ารวมแล้วมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ นักศึกษาครับ ลองกดโอเคดูก่อนนะครับ กดโอเคดู ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะแสดงถึงนะครับ ค่าที่มีตารางอยู่นะครับ ของผมโชว์ว่ามีข้อมูลทั้งหมด หกสิบ ข้อมูล ของนักศึกษาต้องมี ห้าสิบเก้า เนาะ ต้องไม่มี missing นะครับ เสร็จแล้วตารางด้านล่างครับ เขียนหัวจั่วหัวว่า Reliability Statistics อันนี้พูดคร่าวๆ แต่ยังไม่เรียนหนักนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้สนใจแต่คร่าวๆ ให้รู้ว่าค่าที่โชว์อยู่ตรงนี้ Cronbach Alpha Cronbach เนี่ยนะครับ หมายถึงค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามของเรา ค่านี้เราได้หาแน่นอนนะครับ แต่เรายังไม่เน้นหนักในส่วนนี้ ในในเมนูคำสั่งนี้เราต้องการสิ่งเดียวคือค่าเฉลี่ยรวมรายด้านนะครับ ถ้าเรากดโอเคโดยที่เรายังไม่ทันได้กดปุ่มใดๆ คอมพิวเตอร์จะประมวลค่า Reliability ให้เรามา ซึ่งตอนนี้เราไม่ใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็น ถ้าเรากดโอเคเลย ค่าที่เราต้องการหาจะไม่แสดง เพราะฉะนั้นปิดก่อนครับ ปิด output ที่ได้ไม่เซฟนะครับ ปิด output ที่ได้ ทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เลือกเมนูคำสั่งเดิมครับ Analyze Scale Rely นะครับ Analyze Scale Rely กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวแปรเดิมจะยังคงอยู่ เอ ที ที หนึ่ง ยัน เอ ที ที เจ็ด จะยังคงอยู่นะครับ เราต้องการที่จะหาค่าเฉลี่ยรวม ค่าเฉลี่ยรวมในที่นี้เราก็รู้อยู่แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ ในเมนูคำสั่งนี้เป็นเมนูหลัก ความสามารถหลักของมันคือหาค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามนะครับ แต่มันมี option พิเศษของมันอยู่นะครับ ตรงนี้นี่เอง option ของมันคือสามารถหาค่าเฉลี่ยรวมได้ กดตรงปุ่มที่ชื่อเขียนตรงนี้ว่า Statistics นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ กดหนึ่งครั้งมันจะมี pop up window ขึ้นมานะครับ ในลักษณะที่เหมือนหน้าจอเราจะเหมือนกันเลยนะครับ เพราะเราเวอร์ชันเดียวกันนะครับ ทีนี้มันจะมีช่องให้เลือกนะครับ ให้เราสนใจเลือกเฉพาะนะครับ ช่องที่ชื่อว่า descriptive for descriptive หมายถึงคุณจะคำนวณเพื่ออะไร คุณจะคำนวณหาอะไรนั่นเองนะครับ ในที่นี้มันมีให้เลือกว่า item scale แล้วก็ scale if item delete นะครับ ให้เราเลือก item คลิกมันให้มัน active ตรง item อันนี้ต้องจำนะครับ มันผมถึงบอกแต่แรกมันซับซ้อนขอให้มี short note นิดนึง การเลือก item มีความหมายว่าคำว่า item คือให้เลือกเป็นกลุ่ม ถ้าเราไม่คลิกตรงปุ่ม item มันจะไม่หาให้นะครับ มันจะไม่หาให้ เราคลิกตรงปุ่ม item นั่นมีความหมายว่าให้โปรแกรมคำนวณหาแบบเป็นกลุ่ม เมื่อกี้เราใส่ตั้งแต่ตัวแปรที่ เอ ที ที หนึ่ง จนถึง เอ ที ที เจ็ด นะครับ เราต้องการหาผลรวมของ เอ ที ที หนึ่ง ยัน เอ ที ที เจ็ด นะครับ เลือก item เสร็จแล้วนะครับ ค่าสถิติที่เราต้องการให้มันหาแบบเป็นก้อนแบบเป็นกลุ่ม หรือแบบเป็น item นั้น สิ่งที่เราต้องการก็คือ means means ในที่นี้ก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ เราก็ไป active ตรง means นะครับ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ variance variance ก็คือความแปรปรวนนะครับ หรือค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง นะครับ กด สอง ปุ่มนี้เพิ่มเติมเข้าไป เพราะฉะนั้นในการใช้คำสั่งนี้เราต้องกดเพิ่มปุ่มไปอีก สาม จุด คือ หนึ่ง descriptive for item summary for means กับ variance นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเลือกให้ active ทั้ง สาม จุดแล้วให้กด continue นะครับ ตอนนี้เราได้เลือก option พิเศษของมันแล้ว ให้เราลองกดปุ่มโอเคนะครับ พอเรากดปุ่มโอเคนะครับ โปรแกรมมันจะคำนวณให้เรามาดังต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่งมันก็จะบอกว่าตารางนี้มีข้อมูลทั้งหมด หกสิบ record ไม่มี missing อะไรนะครับ ค่า alpha นะครับ คือค่าความเชื่อมั่นเท่ากับจุดแปดเก้าแปด ก็ไม่ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ปล่อยมันไป ทีนี้มาดู item statistic นะครับ มันคำนวณหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานรายข้อมาให้เราด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ค่า rely ตรงเนี้ยเมนูคำสั่งนี้หาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานด้วย แต่สิ่งที่เราสนใจที่สุดก็คือมันหาค่าเฉลี่ย